ลุมพินี World Championship Super Champ ศึกมวยรอบ Global House eight Man Tournament มวยไทยพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์สาย เอ การต่อสู้แบบแพ้คัดออกของ สี่ ยอดมวยแกร่งจากทั่วโลก เพชรอุดม เกียรติอุดม มวยพันแกร่งจอมลุยจากโคราช อุซาเอีย อิสโมอิลโยนอฟ ขาลุยหมัดสั่งจากอุซเบกิสถาน อาเมียฮอสเซน ดาไมนี จอมดีเดือดเปอร์เซียจากอิหร่าน กัดดูอาตูไอลา กำปั้นทะเลทรายจอมบวกจากโมร็อกโก ร่วมด้วยศึกไต่บัลลังก์ลุมพินีพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ อัศวเทพสิทธิ์หมวดนิดจอมเตะเมืองกรุงด่วนสายด้ามขวาน งาเทาจิตเมืองนนท์ขาลุยแดนใต้จากนราธิวาสพร้อมคู่มวยสุดเดือดระทึกใจรวมเจ็ดคู่ศึกมวยไทยนานาชาติลุมพินี World Championship Super Champ สดทางช่องแปดวันนี้เวลา ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปแฟนมวยไทยห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ